สวัสดีค่ะ พบกับชมพู่ขายที่ดิน ติดถนนสหพร ติดถนนสองด้าน ใกล้สถาบันกันตนา ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เนื้อที่ 799 ตารางวา 2 โฉนด ราคาขายเหมา 11 ล้านบาท มีโฉนดพร้อมโอนนะคะ เป็นพื้นที่สีเขียว สถานที่ใกล้เคียง สถาบันกันตนา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มอเตอร์บางใหญ่ กาญจนบุรี โรงพยาบาลตุลาการเฉลิมพระเกียรติ วัดพระศรีถาวรคลองโยก ใกล้กับมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ตำแหน่งที่ตั้ง ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมนะคะ เพื่อนๆนะคะ ท่านไหนสนใจชมพื้นที่สีเขียว สถานที่ตั้งใกล้กับตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม มีพื้นที่นะคะ ติดกับนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มอเตอร์บางใหญ่ เป็นที่เจริญแน่นอนในอนาคต และเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถจะมีบ้านติดกับมหาวิทยาลัยสวนราชภัฏ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ใกล้กับโรงพยาบาลตุลาการ สนใจโทรติดต่อชมพู่นะคะ พื้นที่ 799 ตารางวา ใกล้กับ นะคะ ใกล้กับวัดศรีนะคะ ถาวรคลองโยง นะคะ ตำแหน่งที่ตั้ง ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม นะคะ โฉนดพร้อมโอนค่ะนะคะ ราคาขายเหมาก็คือ 11 ล้านบาท โฉนดพร้อมโอนนะคะ มี 2 โฉนดด้วยกันนะคะ สนใจพื้นที่นะคะ เนื้อที่ 799 ตารางวา มี 2 โฉนด ใกล้กับโรงพยาบาลตุลาการเฉลิมพระเกียรติ นะคะ พร้อมติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 092-593-9092 เราพบกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ชมพู่ได้ด้วยนะคะ แล้วจะพบกับคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ